ครับ วันนี้มาดู เจ้า KUBOTA นะครับ KX เก้าหนึ่งขีดสามครับรุ่นตัวเก่านะครับ รุ่นนี้ก็จะประมาณ สี่สามสี่ปีแล้วมั้งรุ่นนี้ ยังใช้งานได้ดีนะครับมาดูการ ตักขี้ปูนครับวันนี้ตักขี้ปูนทิ้งนะครับ นะครับ อากาศร้อนหน่อยนะครับวันนี้ ทีมงานจากศรีสะเกษหมดเลยครับเนี่ย หกล้อหกคันครับ รถตักคันเดียว หกล้อหกคันรถตักคันเดียว ยอดนะครับ ดูการเคลียร์ลิงหน้าปูนนะครับ อืม ใช้คุ้มครับ รถแมคโครคูโบต้า ส่วนแคท ของผมครับจอดอยู่ครับสายแตกครับ ยังไม่ถึงร้อยชั่วโมงสายหม้อน้ำแตกครับ รอช่างมาเลยนะครับวันนี้ อ๋อ รอดูครับ อืมนะครับ เอ่อทีมงาน คนขับก็สองมือนะครับเปลี่ยนกลับไปกลับมาคนขับ นะครับ สามารถ ดูได้ครับการตักขี้ปูนนะครับ แน่นอนครับสวยงามครับ ต้องคอยบอกครับตักเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวตักดินขึ้นไป ปรับระดับไม่ได้อีกงานเข้าอีก อ๋อ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ รอติดตามกดติดตามไว้เลยนะครับ